สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์คดีคุณรังสิมันต์ โรม นะครับถูกฟ้อง นะครับจากบุคคลซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับที่ไปกล่าวหาว่าเขาเป็นสแกมเมอร์ระดับแมมมอสนะครับโดนฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหาย ในคดีหมิ่นประมาทแล้วก็ค่าสินไหมทดแทนละเมิด100 ล้านบาทนะครับก็เป็นข่าวไปแล้วเมื่อวานนี้ศาลสั่งประทับรับฟ้อง นะครับใครผิดใครถูกอันนี้ผมไม่วิจารณ์นะผมอยากจะให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับว่า คดีหมิ่นประมาทเนี่ยคำว่าคดีมีมูลหมายถึงอะไรหมายถึงว่า โจทก์ในคดีนี้ที่เขาฟ้องคุณโรมเนี่ยเขาฟ้องว่าไปใส่ความใส่ร้ายว่าเขาเป็นสแกมเมอร์ ระดับตัวพ่อตัวแมมมอสนะครับ นะฮะและเมื่อมีการสืบพยานครบองค์ประกอบความผิดก็คือมีการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าจะได้รับความเสียหายศาลก็ต้องประทับรับฟ้องไว้ นะครับโดยในคำสั่งศาลเขียนไว้ชัดนะครับว่า นะครับนะการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตจะต้องไม่เป็นการใส่ความถึงแม้จะเป็นสสนะครับแต่มีการถ่ายทอดหรืออะไรต่างๆออกมาข้างนอกเนี่ยก็ไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครอง นะครับและกรณีนี้ก็ยังไม่เข้าข้อยกเว้น นะครับที่จะเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตศาลก็ประทับรับฟ้องไว้ นะครับนะก็ฟังความ ของโจทก์ ฝ่ายเดียวนะครับหลังจากนั้นมาคุณโรมมามอบตัว และสู้คดีในชั้นพิจารณา ก็จะต้องมาชี้แจงต่อศาลว่า มีพยานหลักฐานมีมูลอะไรถึงไปกล่าวหา นะครับโจทก์แบบนั้นแบบนี้นะครับถ้าชี้แจงได้เป็นประโยชน์กับสาธารณะ นะครับศาลก็ยกฟ้องแต่ถ้าเกิดชี้แจงไม่ได้ คุณโรมก็จะมีความผิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องการหมิ่นประมาทผู้อื่น นะครับ และก็อาจจะต้องชดใช้ค่าเสียหายนะครับขึ้นอยู่กับว่าศาลท่านจะตัดสินอย่างไรคดีนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับนักการเมืองนะครับในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองก็ต้องระมัดระวัง ก็ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายถ้าเกินกว่าข้อเท็จจริงก็อาจจะถูกฟ้องหมิ่นประมาทได้นะครับติดตามกันต่อไปนะครับว่าคุณโรมจะชี้แจงต่อศาลอาญายังไง นะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับจุกรู จุกรู